โอเค ขออนุญาตกับสวัสดีค่ะสิ่งทุกท่าน เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตนิดนึง คือว่าเสียงเพลงมันโคตรดังเลย นะ อ่า โอเค โอเคฮะ ขออนุญาตกับ <laughs> เดี๋ยวโอเคฮะ ขออนุญาตกับสวัสดีค่ะสิ่งทุกท่าน อยู่กับช่อง เอ็น อาร์ วัน กับอ่า Need for Speed Underground ภาคแรกกันนะ <laughs> ไอที่ไอที่ตอนนี้ที่ทำอยู่ไม่ต้องแปลกใจคือกูเซตเกมอยู่ คือตอนแรกผมเคยเซตเกมมาแล้วแหละแต่ อยู่ดีๆแม่งพอมานี่มันดีเฉย เลยแบบว่า เออ กูทำใหม่ก็ได้วะ อะไรอย่างงี้ ไอ้บ้าเอ้ย ผมบอกไว้ก่อนนะว่า นี่คือ mod นะ เลยว่าอาจจะมีบางจุดที่มันค่อนข้างจะมืดพอสมควรนะ เพราะว่า มันคือ mod ใช่ มันเป็น mod แบบอัพอัปเกรดกราฟิกอะไรอย่างเงี้ย เออ controller แต่ตอนเนี้ยผมกำลังตึ๊บอยู่ว่า แม่งใช้ยังไงของมันวะ อันนี้อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ อ่า อันนี้โอเค คงน่าจะอยู่เหมือนเดิมแล้วมั้ง อ่า ผมเล่นเลยแล้วกัน อ่า โอเค go to the underground อ่า welcome to the underground mod your racing challenge start อ่า อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นไปก่อนนะ อันนี้ ผม โอ้ย อืม แหม่ คือ คือหลายคนส่วนใหญ่มันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยโฟกัสอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมพวก เนื้อเรื่องของเกม อะไรพวกนี้ โอ้ what the fuck อะไรเด้งมาวะเนี่ย อ๋อ ใช่ มันเป็น mod ใช่ อย่างที่บอกไป มันคือ mod อะไรแหละ มันเลยแบบบางทีเวลาเล่นมันจะมีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เออ ไอ้เดี๋ยวนะ อ๋อ แป๊บนะทุกคน คือ แป๊บนะ ใครคือเกมมันทำไมตั้งจอ color ที่ what the fuck มากเลยเฮ้ย โอเค ได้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  ได้เลย ได้ได้เดี๋ยวผมแป๊บนะ กูใช้จอใช้คีย์บอร์ดได้ก่อนก็ได้วะ แม่งเอ้ย เดี๋ยวกล้องโอเค เฮ้ยอันนี้เบรกมือ อันไหน boost วะ ไม่ใช่อันนี้ อันไหนอันไหน boost วะ น็อตอะ น็อตกูอยู่ไหน ปุ่มน็อตกูอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล ตายหาแล้วปุ่มน็อตกูอยู่ไหนเนี่ยและเสียงเกมไม่อย่างดัง มากๆโอเคผมคงต้องเซต อะไรหลายอย่างแล้วแหละ คือตอนแรกตอนแรกผมโหลดไอไม่ใช่โหลดสิ ตอนแรก แป๊บนะ คือคือเสียงเกมไม่โอ้โห โคตรดังเลยพี่ อ่ะประมาณนี้แล้วกันอ่ะมึงมึงพอใจไหมไอ้เปรต ไอ้หัวดอ แม่ง เออ โอเคขึ้นมาหน่อย คือด้วยความที่แบบว่า คือ save อะ คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนตอนทำ save อะไอ save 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 รอบแรกที่แบบเป็นการ save แบบไอ save อะลองไอ long take อะ เออแบบเซตอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะเพราะว่า controller แม่งคือแบบกำหมัดจริง แต่พอมาอันนี้คือแบบอ้าวเหี้ยไม่ทันซะแล้วเออช่างแม่งแล้วกัน ผมเลยว่าเออเดี๋ยวจะไปนั่งปรับปุ่มใหม่อีกแล้ว นะ เออแล้วตอนนี้ ผมขับอะไรนะ Acura Acura Integra ใช่ มันมันไม่ใช่ Honda นะมันคือ Acura Integra น่าจะเป็น ดี ซี ทู ไม่ใช่ ดี ซี ไฟว์ ถ้าเป็นตัวถังรหัสของมันนะ ดี ซี ไฟว์ ไฟมันจะไม่ใช่อย่างเงี้ยถ้าจะไม่ผิดนะ ผมไม่ค่อยเสียรถ Honda เท่าไหร่ด้วย เออ ไม่ค่อยเสียรถ Honda ไงเลยแบบว่า อาจจะมีหลงลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
Эй, не спи, слышишь?
ไอ้เชี่ยกูตกใจ
Вон тот парень, это Эдди.
โอ้
Нет, ты глянь на него. Он чемпион, а чемпионов люди просто обожают. И дело не в машине, дело в стиле.
ทำไมกูฟังแล้ว มันสำเนียงแบบ ไม่ใช่สำเนียงอังกฤษนะเนี่ยเออวิเชียสามสี่
So which one of these is your car?
ฮะมึงกัดอย่างงี้ให้กูเลยเหรอ โอเค โอ้ให้เราเลือกรถ แต่ละคัน ส่วนตัวนะ เวลาเล่น Underground ส่วนใหญ่อะ มันมี เอ่อ ผม ผมจะมีสองคันที่เลือก ไม่ Civic ก็ ไอ้ Mazda เนี่ยแหละ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ผมเอา เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ แล้ว กัน
Ouch, that is seriously weak, dude.
น้องจิ๋ว น้องจิ๋วของเรา เออ แล้วก็ตามมาคาซีเฉย สวัสดีครับ
Эй, неудачник.
เอ้ยหนุ่มมึงมองแต่
<laughs> Ладно, бедняжка, может, я тебе и помогу.
สาว ดิ วะ นี่กูทำอะไรอ่ะ อ๋อ ทำไมกูมาฟัง สำเนียงมันดูแบบ
Хочешь стать лучше? Тогда тебе придется сделать этих ребят. Проиграешь, сам виноват. Усек? Умница. Ну так вперед.
คือสำเนียงมัน ดูแปลกๆอ่ะเออ
Come here to find the latest races. The race map will show you where all the action is.
อ๋อ คือว่ามันจะมีบอกว่า เออ มันให้ว่าจะมี challenge อะไรบ้าง มี circuit sprint drift drag lockout lap out ก็คือว่า time attack กันแหละ เออ อะ อะไรวะ อ่า อ๋อ นี่คือ Underground หมวด เออ แต่คือกูจะเซตเกมก่อนแล้วกันนะ แม่ง controller แม่งอย่างกำหมัดเลย ขออนุญาต set controller ก่อนแล้วกันนะทุกคน แป๊บหนึ่ง โอเค ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละมั้งสำหรับคอนจอย controller เออเนื่องจากว่าเริ่มต้นของเราอ่ะ มันยังไม่ค่อย เอ้า กดผิดปะโท
Ну что, хочешь такие железки? Тогда побеждай. Нет побед, нет запчастей.
อ่า อันนี้จะบอกว่าเกี่ยวกับการ
Come here to customize your ride and build the ultimate street racer.
อัป เกรดเครื่ องอัปเกรด performance แต่ง
Make this a
body เอยเงินกูไม่พอไปก่อนละกัน <laughs> เงินอย่างน้อยเลย เอ่อ ผมไม่รู้ว่าจะเล่นแบบ stage แบบหมดเลยหรือเปล่า มันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด challenge หนึ่งร้อยสิบเอ็ด challenge เลยเหรอ กูจะได้กี่ part จบวะเนี่ย part ละเกือบชั่วโมงงี้เหรอ เอาจริงดิ part ละเกือบชั่วโมงอย่างเงี้ย แล้วผมก็จะเล่น hard ละกัน โอเค อันดับแรกผมจะเล่น อ่า sprint ก่อนละกัน คือถ้ามันไม่สะ ถ้ามันสามารถแบบข้ามบาง challenge ได้ก็จะดีมากเลย ถ้าไม่ข้ามไม่ได้ก็กำหมัด เอาล่ะ เราจะมาวัดดูกันว่า มันจะมีลิขสิทธิ์หรือไม่ ต้องมีแน่ๆแหละ เออ แต่ไม่รู้จะโดนเยอะหรือเปล่า ใช่ โอ้แต่เริ่มต้นมานี่รถยังเอิดเลย บูทเบิร์สก็อย่าได้ซื้อเพราะไม่มี ไอ้เบรด สวัสดี โอ้ย ไอ้ก๊อฟ ไอ้โฟกก๊อฟ ไอ้เปรต แม่ง อ้าวเรียบร้อยแล้วมึง ไอ้บ้าเอ้ยแล้วกล้องมองหลังมันตั้งไว้ตรงไหนวะไอ้เชี่ยกูลืม อันนี้มันไอ้นี่อุ้ยมุมขอมุมนี้แล้วกันทั้งนั้นอ่ะอันนี้อะไรวะอ๋อ ไอ้นี่นี่ว่ะโอเค สามเหลี่ยมมั้ง เออ โดดอีกโดดเก่งจริงๆ เอาละ โค้ง เออ แรกๆมันก็จะง่ายอย่างนี้แหละ แต่กลางๆท้ายๆแค่แหละ โหบูชิด ยกเว้นตรงนี้แหละมันจะบูชิดใส่คนละหนึ่งไอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไรยังแบบไอ้นี่ได้อยู่เออ เฮ้ยเอาทางนี้ก็ไปได้กระจาดตีรออะไรอ่ะ เอาล่ะ ข้างหน้ามันคือเส้นชัยได้ยังไงล่ะถึงแม้รถฉันจะไม่มีบูธและแต่งเหี้ยยังไม่ได้เดี๋ยวก็เหอะ แต่ฉันอ่ะจะรอในวันที่รถฉันจะแรงขึ้นยังไงล่ะอ่าฮะ ถึงหมายสักทีสิพี่ หรือจะว่าไปถ้ากูหามอภาษาไทย เอ่อ โอเค หกร้อยยี่สิบห้า สวยโลน โอเค แม่งค้างไม่ได้รีบผลิตดิ เฮ้ย กูเล่น circuit ก็ได้หรอวะ
What's up, bro? I'm Jose. Sam told me I should keep an eye out for you. He said you plan on turning the streets upside down.
What?
Welcome to the streets, dog. Let's see if you can hang.
โอเค เออ เอาละ อ้าว แม่งโผล่มาอย่างนี้เลย โอเค ผมกลับมาแล้ว Let's go หรือมันต้องออกตัวให้มัน มันมีเรทในการออกตัวไหมวะ ผมจำไม่ได้ว่ะ ไม่ได้เล่นนานจัดเลยอะ เออ Underground ไม่ได้เล่นนานแบบนานมาก เป็นการกลับมาเล่นในรอบแบบค่อนข้างจะหลายปีพอสมควรนะ และต้อง mod ด้วย <laughs> และต้อง mod ด้วย คือ mod กราฟิกก็ได้ เออ ไม่ต้องจะไปแบบ โอ้โห mod แบบรถแบบ ใหม่กิม มัน มัน มันจะอาจจะขาดเสน่ห์ไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ ถึงแม้ body part ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่เลย <laughs> รู้สึกแบบ what the fuck มันดูแปลกๆก็เหอะ แต่ก็นั่นแหละ ก็คือตามยุคตามสมัย อืม เอาล่ะ ผมจะยังไม่อัปเกรดจนกว่าจะถึงไอ้นี่แล้วกัน น่าจะโอเคแล้วมั้ง วิ่งสองแลบ เลยเหรอวะ โอเค เออ เรียกได้คลิปดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย นี่รถเดิมๆมันเหยียบได้ร้อยสี่ร้อยแปดสิบกว่าเลยเนี่ย โอ้โห จับว่าเร็วอยู่นะ เดี๋ยวแล้วปล่อยคันเร่งนี่คือความเร็วมันก็หายไปเยอะอยู่นะ เออ แรกๆก็ยังไม่ได้หรอก อย่างที่บอกไป ถึงแม้บางทีถึงแม้บางทีก็อาจจะมีรู้สึกมากถ้าตัวเองพลาดอิปเรต เออโอ้ยโอเค จบไปหนึ่งจาน เยี่ยมไปเลย easy ได้เงิน เฮ้ย กดผิด กดผิด โอเค อ่า โอเค อ่า ต่อไปก็ challenge ที่สามไปล็อกเอาท์ก่อนแล้วกัน อ่า ใช่ จะเน้นไอ้พวกนี้ก่อน เพราะว่าไอ้ดิฟกับแดกอะมีประเด็น ไอ้ดิฟไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้แดกเนี่ยตัวประเด็น อันนี้คัดออกนี่ โอ้สามแลบว่าคัดออกชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะ ฉันต้องได้เวลา อ่ะปล่อยให้เขาให้เขาวิ่งไปก่อนอะไรอย่างนี้ เออ ปล่อยให้แบบพวกเขาวิ่งไปก่อนอะไรอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ หรือว่าเราสามารถเล่นได้แบบ part ละสอง phase ได้นะ จะได้เร็วขึ้น แต่ part นี้ผม แต่ part นี้ผมเล่นแค่ phase เดียวพอแล้วกัน ม่วง <laughs> ไม่ใช่หรอกนะ คือกูม่วง กูอัดมาอัดคลิปตอนประมาณเที่ยงคืนเนี่ยกูจะเหลือเชื่อ แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าอีก โอ้เยี่ยม กูจะรั่ว เอาล่ะ โอ้โดด หน่อยนึงก็เอา เออ ชนเสาอีกแล้วกู เออ เอาละ ห้าวิได้ โอ้เหลือจะเชื่อเลย เรียบร้อยโดนคัดออก โอเค แสดงว่าหมวดนี้คือหมวดคัดออกไม่ใช่หมวดจับเวลาไอ้เปรต ไอ้เชี่ยกูจำผิดโทษ ไอ้เหี้ยดูในรูปดูว่าไอ้แบบเฮ้ยเชี่ยวิ่งจับเวลาเหรอเปล่าคัดออก ไอ้เหี้ย <laughs> แม่ วาย โอเคอย่างนี้เมื่อกี้ไม่แบบลอดช่องเลี้ยวไปทางเมื่อกี้มันนั่นตีด เออที่หน่อยก็เอาไว้เกม เรือจะเชื่อ เอาล่ะ เออ แม่งกระแทกโค้งไปหน่อยแม่งมาแล้ว โอเครอบที่สามแล้ว final lap แล้ว จะว่าไปมาเล่นเกมที่แบบมันต้องเครียดหรือแบบมันต้องคิดอะไรเยอะมันก็ดีเหมือนกัน หรือเปล่าวะ <laughs> หรือเปล่าวะกูเริ่มคิดแล้วนะ เอาวะ โอเคโอ้ย ขอโทษมันชนไม่ได้ก็ไม่บอก แม่งมาแล้วอ่ะเฮ้ย โฟกอปสีเหลืองเนี่ย มาอย่างเร็วเลย เออ ไว เชี่ย นี่ขนาดเริ่มเกมมายังให้กูเริ่มเสียวหลังกันนะ โอ้ยเกี่ยวแล้วกู ถ้าชนแล้วความรู้เลยว่ากูได้เริ่มใหม่แน่ๆไอ้เปรตที่อยู่ข้างหลังแม่งตามมันอย่างไม่หยุดยั้งด้วยเดี๋ยวจะเชื่อเลย เม้งเอ้ย เอ้ยนอเรียบร้อยอะไรวะเนี่ย ใช้เลเวลหนึ่ง อันล็อกอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้รีเวนสักอย่าง นั่นแหละ เออโอเค ต่อไปก็จะเหลือ drift กับ drag ขอ drift ก่อน ขอ drift ก่อนละกันนะทุกคน อ่า เอาวะ โอเค สี่รอบ เชียบ เอาล่ะ ฉันไม่ได้เล่นนะแกนาเลยเนี่ยจะว่าไป ขอโทษทูความจำก่อนแป๊บนึง และอย่างนะตอนนี้เราเล่นจออนาล็อกด้วย และเกมไม่เป็นมอดด้วยไม่รู้จะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนกัน แต่ก็ไม่น่าเปลี่ยนเยอะถ้าเป็นเรื่องฟิสิกส์เกม เพราะยัง bullshit เหมือนเดิมดูทรงแล้ว แล้วก็น่าจะจบไวด้วยนี่แหละ เอาว่ะ ห่างกันเยอะอยู่ สองหมื่นหนึ่งกับกับหมื่นสาม เออ โอ้ย เรียบร้อย ปาด ผ่านอีกหนึ่ง unlock อ๋อ unlock สนาม unlock น่าจะเอาไปเล่นแบบ คิวสเลสอ่ะ เออลงประมาณนั้นมากกว่า สุดท้ายแล้วที่เป็นแจ็ค โอเค แดกก็แดกวะ มา มาดูซิว่า คือ คือ Need for Speed Underground ภาคแรกอ่ะ ผมว่านะ ถ้า ถ้าเลือกการแข่งแดกภาคแรกกับภาคสอง ผมว่าภาคแรกกับ bullshit bullshit กว่าภาคสองแบบมาก อยากรู้ว่าทำไม เดี๋ยวก็ได้รู้กัน แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยแบบ เอ่อ สมเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ เออ นะ เชียร์ดอนนีออน โกโก้ เออ ไอโฟกลาเกน ไอโฟกอฟอยู่นู่น ฉันน่ะรถฉันเร็วจะตาย ฉันจะแซงแกได้ในไม่ช้ายังไงล่ะ ฉันมั่นใจ ถ้ากูไม่กดเบรกไม่คิดให้อีกเบรก จำลืม กูลืมบีบปุ่ม ไอ้บ้าเอ้ย แม่งจะฉีกกูอีกแล้ว อ๋อเส้นชัยอยู่นี่เหรอ ปาด โอเค ได้ เดี๋ยวกูขอแก้ตัวก่อน ได้เลย ได้ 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 จะไปไหน ขอสติปสตรีมเนาะ โอ้ย กดผิดแล้ว เริ่มใหม่ไหม ดันกดผิดกันประเด็นอะ จะขอเริ่มใหม่นะทุกคน เริ่มใหม่อีกแล้ว ตอนนี้จริงจังแล้ว ตอนนี้จริงจังนะจริงจังนะ เอาวะ เชี่ยดวลกันว่ะระหว่างโฟกก๊อกอะ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟ ที่ไม่ได้อัพเหี้ยอะไรเลยแล้วมันก็เสือกแซงได้ด้วยนะเหลือจะเชื่อเลย เออ เออจบไปแล้ว โอเคมันก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Underground ภาคแรก ซึ่งเอ่อวิ unlock วิกี้ unlock มิซูบิชิ แลนเซอร์มั้งอะไรนั่นแหละ ก็นั่นแหละฮะ คือคลิปนี้ก็จะไว้โอ้ทัวร์นาเมนต์เหรอผมยังไม่เล่นแล้วกัน คือตอนนี้ผมม่วงแหละ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละทุกคน ผมผมว่าผมม่วงว่ะ เดี๋ยวไปเจอกันใน part หน้าดีกว่าปะทุกคนมาเจอกัน